ไม่ได้ไปค่ะยายซอไม่ได้ไปนะคะ เพราะว่ายายซอแก่แล้วจ้าไม่มีแรงไปหรอกค่ะ
ยายซอจะอยู่ที่นี่
ตายขาเดียวแล้ว
จ้า
ยังไม่แก่ยังสาวยังแข็งแรงอยู่เลย
ยังสาว
ยังไปไหนไม่ได้เลยค่ะยายซอนะคะ เพราะว่ายายซอมีแม่ต้องดูแลค่ะ ไปจากทางนี้ไม่ได้เลยค่ะ
อ๋อ
ถ้ายายซอไม่ได้ขายจากนี่ยายซอก็จะไปเขาวงลงกลับบ้านเลยค่ะ
อ้าวบ้านป้าซออยู่ไหนนะ
เขาวงจ้า
อ๋อบ้านยายซออยู่เขาวง
ค่ะ
ก็เห็นป้าซอทำคลิปทำอะไรแล้ว แล้ว
ทำช่อง YouTube แล้วเขามีช่อง YouTube แล้ว
จ้ายูทูบยายซอก็จะไปเปิดที่บ้านนั่นแหละค่ะ
อ
ทำอยู่จ้าแต่ว่าไม่
ื ม
<laughs>
เป็นไรยายซอก็ไม่ได้
ความในใจ
ถ่ายอะไรมากมาย เพราะว่ายายซอก็จะถ่าย
อืม
ยายซอเปิดใจ
ของตัวเองไปเรื่อยๆนะ
ไม่ป้าซอจะปิดกิจการแล้วเหรอครับ
ยังค่ะยังค่ะยังอยู่ค่ะ
<laughs>
อ๋อ
ยังอยู่ค่ะยังไม่ได้ไปค่ะ
น้องนึกว่าจะปิดกิจการ
ถ้าจะย้าย
อ๋อนี่ช่าง
แล้ว
ก็คือย้ายปีหน้ากับเขาวงเลยค่ะ
พงก็ถาม
แต่ตอนนี้ยังไม่ย้ายค่ะ
ช่างพง
อ๋อถึงแม้ว่าลูกค้าจะเงียบจะน้อยก็
จ้า
อืม
ยังขายไปเรื่อย
แต่เจ๊ซอไม่เหงานะคะ
อ
ๆเพราะว่า
เพราะว่าสามตัวนี่เห่าทั้งวันเลยพูดกับมันทั้งวัน
า <laughs>
นอนเฝ้ายายซอทั้งวัน
อ่า
อืม
พอเรามามันก็มา
เออเออ
เผยความในใจว่า
อืม
พอเราไม่ไปไหนมันก็นอน
จะไปไหมวังเยี่ยม
เออ
นั่นแหละยายซอก็มีเพื่อนแค่นี้แหละ
<laughs>
เป็นเพื่อนกับหมา
แต่เขาไม่ซื้อบ่
อ้าว
ฮะ
เขาไม่ซื้อของบ่
ซื้อเปรี้ยวซื้ออยู่
เขาซื้อค่ะเขาซื้อวันละกล่อง
อ๋อ
เปรี้ยวซื้อวันละกล่อง
ก็ยังดีเนาะ
ใช่แล้ว
เปรี้ยวก็ยังซื้อวันละกล่อง
ช่วยซื้อข้าว
ก็ตอนเย็นก็ถ้าข้าวเหลือยายซอก็จับผัด
อ่า
ให้เลยเนาะ
ไปหมดเลยค่ะ
อ่า
อืม
3-4 ตัวในนี้แหละค่ะ
สงสารเขาเนาะ
อ่า
ก็เอาคนละกระบะกระบะกระบะไปเลยไม่ให้แย่งกัน
ก็เขาเป็นเพื่อน อื
ถ้างั้นแย่งกัน
อืม
ม
อืม
อืม
นั่นแหละจะใส่ไข่ใส่อะไรให้มันไป
ครับ
ทำไงได้ล่ะเรามีหมาเป็นเพื่อน
อืม ใช่โอ้
อ่าเอามีหมาเป็น
ยาย
ใช่
เพื่อน
ซอก็ด
ก็คนไม่อยู่
ีดีเนาะ
อ่า
เราก็ไม่ได้ขายแล้วก็เลยผัดให้หมาไป
อืม
อื
พูดซะน่าสงสาร
อืมอืมอืม
ใช
ม น่าสงสารจ่ริง ๆ เนาะ
มันจำเป็นต้องอยู่กับเขาแล้วล่ะ
แต่ก็เขาก็ซื้ออยู่เนาะเขาก็ซื้อวันละกล่องอยู่เนาะ
ใช่วันละกล่องอยู่ค่ะแล้ว
วันนี้ป้าซอหุงข้าวเยอะไหม
ก็หุงข้าววันละหม้อแล้วล่ะค่ะ
อ๋อวันละหม้อ
วันละหม้อเหมือนเดิม
วันละหม้อเหมือนเดิมหมดไม่หมดก็คือหุงให้เขาก็ผัดให้เขาไป
เหมือนเดิม
อ๋อ
รอบเย็นเนี่ยจะแจกค่ะ
<laughs>
อ
อ๋อ
ถ้า 5 โมง6
ืม
โมงแล้วก็ไม่มีใครไปเราก็จะผัด
<laughs> ปึ๊บ
แจกเลย
เลย
อ๋อคือหลัง
อืม
ใช่
5-6 โมงปุ๊บถ้าเหลือจากในหม้อเท่าไหร่ก็ผัดให้น้องหมากินเล่ย
ใช
ผมไปอยู่ที่นู่นโนนนานเนาะ
อ๋อ
ใช่นานกันเหลือเกิน
ก็ คิดว่าป้าซอกลับบ้านไปแล้ว
อืม
ไม่ค่ะยังไงก็กลับสิ้นปีค่ะ
ยังไม่กลับ
ยังไงก็สิ้นปี
ยังไงถ้าใครไปหมดแล้วยายซอก็จะกลับสิ้นปี
อ๋อครับผม
เพราะว่า
รอให้ลูกค้าไปหมดก่อน
ใช่
รอให้พี่น้องไปหมดก่อนค่อย
ใช่ให้เขาไปให้หมดก็บอกแล้วว่าป้าซอ
อืม
จะไปทีหลัง
จะย้ายเป็นคนสุดท้าย
โอ
อื
จะย้ายเป็
ม
้
จะย้ายลงเขาวงสุดท้ายเพื่อน
นคนสุดท้าย
อยู่คือเรียกอะไรอยู่ปิดตำนานเลยเหรอ
ใช่จะอยู่ปิดเลยค่ะ
ตำนานเลย
พอบอกแล้วไงว่าทุกคนจะไปก็ไปยายซอจะไปเป็นคนสุดท้าย
อ่าอ่าอ่า
อืม
อ๋อ
อืม เหงาไหมเนี่ยเอาตรงๆแบบ
ก็บอกว่าไม่เหงาจ้ามีม้าเป็น
เคยคึกคักไง
<chuckles>
ไม่คือแบบมันปกติมันโอ้
เพื่อน
มีหมาเป็นเพื่อนดีกว่ามีเพื่อนเป็นหมาเอา
มีคนนู้นไปก่อกวนอยู่เต็มร้านอะไรอย่างงี้ไง
อ๋อ
สบายหู
ก็อย่างนั้นแหละจะพูดไปก็ คือว่ามัน
อืม
หูน่ะมันไม่ค่อยสบายหรอกเพราะว่านี่มันเห่า
เออเออเออ
ทั้งวัน
อืม
แล้วมันก็วิ่งหากันแล้วมันก็กัดกันแล้วมันก็มานอนเฝ้าเรา
อืม
อ๋อ
ไปไหนไม่ได้ห่วงพวกนี้ก่อนให้มันแก่ตายไปก่อน
อืม
<laughs>
ให้มันตายไปทีละตัวก่อน
หรือ เอา
อ้าว ใครมาแล้ว
โอ้
หรือมันหรือเราจะไปก่อน
ย
ไม่รู้แต่สงสารน่ะ
ใครมาเสือ
พี่นาที
มันไปไม่
อ๋อ
ถ้าไปก็ต้องเอามันไปด้วยอ่ะ
อ่า
ก็เลยยายเขาก็ไม่ชอบหมา
อืม
อ้าวเหรอ
อ้าว
ยายก็ไม่เอาเลย
ยายคือคุณแม่ของป้าซอ
ใช่แม่ของป้าซอเขาไม่ชอบหมา
อ๋
อ
เลย
ื
อ
ม กิ๊ก ๆ ๆ มาแล้ว
ใช่ไหมถ้าเราจะเอาไปตอนนี้มันก็เขาไม่ชอบ
ก็ไม่ได้อีก อืม
อืม
ยายก็เลยต้องเลี้ยงมันอยู่นี่ก่อน
คือคนที่เขาไม่เคยเลี้ยงตั้งแต่แรกเขาก็
เขาไม่เอาเลยหมาแมวเขาไม่ให้เลี้ยงเขาสั่งมาแต่ไหนแต่ไรเขาไม่ให้เลี้ยงเลย
เออเขาไม่เอาเลยหลายคนเขาจะเป็นอย่างนั้น อืม อื
เขาไม่ชอบ
ม
ก็ขายกับข้าวขายอะไรด้วยเนาะ ทำ
ใช่เขาไม่เอาเลยเพราะดังนั้นเราต้องเลี้ยงตัวตรงนี้ก่อนให้มันแก่ตายไปทีละตัวทีละตัว
อืม
<laughs>
<laughs>
ก่อน
โอ้ไอเปรี้ยวนี้มันยังไม่ไปง่ายนะเนี่ย
แต่เปรี้ยวนี่มันยังมีคุ้มครอง
มัน
เออแต่ไอ้เปี้ยยังมีพี่ต่อไง
อยู่ แต่เราสองตัวนะ
ไอ้ตัวอื่นๆอ่ะเนาะไอ้กอลัมกับ
เราคิดถึงมันไปไหนก็
ไอ้ปีโป้อ่ะ อืม
คือมันโอ้โหมันห่วงเรานะ
อืม
พอ7 โมงนี่เราจะไม่ตื่นนะ
ส่งเสียงร้องแล้ว
ส่งเสียงร้องคือมันปลุกเราอ่ะ
เออ
อ่า
มันก็ปลุกแล้วเนาะ
ว่าเราตายหรือยังว่าอย่างนี้ประมาณนั้นแหละ
<laughs> ไม่ตื่นสักที
อ๋อ
<laughs>
ป้าซอก็คุยสนุกสนุกเนาะ
ใช่ก็คงประมาณนั่นแหละว่าเอ้ยแม่ตายหรือเปล่านะ
อ่า
มาร้องอี ทุกวันน่ะ
โดยเฉพาะน้ำเปรี้ยวเนี่ยมาปลุกปลาซอทุกวัน
2คน 3คนนั่นแหละถ้าเราไม่
อืม
อืม
ตื่นนะเราบอกโอ๊ยขายให้ใครเนี่ย
อืม
ไม่ต้องมาปลุก
<chuckles>
อ่า
จะนอนตื่นสายก็ไม่ได้มันปลุกอ่ะ
อืมอ่า
อืม ได้ยินเนาะ
ได้ยินสิเสียงอี
นั่นแหละ
อยู่ด้านหน้าประตูอ่ะเรา
อ่า
มันคง
อืม
ก็ต้องลุกขึ้นมา
หิว คงจะว่ามันหิวแล้วนะ
มันหิวแล้ว
<chuckles>
ที่ฝั่งไมโซฟเอาไปทิ้ง
ว่ามันเคยชินของมันปลุกอ่ะ
อืม
กินข้าวนะวันละหม้ออ่ะ
อืม
มันต้องให้มันกินอ่ะไม่ได้
ไม่ให้กินก็ไม่ได้เนาะ
มันห่วง
เพราะว่ามันเคยกินแล้วมันก็
มันเคยกิน
อยากจะกินประจำ
มันหิวแล้วมันอะไรไม่รู้มันถึงได้ปลุกอ่ะ
ก็คงจะ มันก็คงจะเคยชิน
ใช่ ใช่ แต่มันน่ารักเราก็ทำยังไงได้แล้วมันไปไหนไม่ได้หรอกเดี๋ยวแต่ว่าไปนะไปถ้าเขาไม่มีคนซื้อจริงๆเราก็ต้องไป
เพราะมันเคยแล้ว อืม จ้ะ
ใช่แต่ว่าให้มันสิ้นปีเนี่ย ถ้าอะไรไม่มีอะไรก็จะไปกลับบ้านเพราะว่า
ใช่ๆ
ช่วงนี้มันหน้าฝนมันขนย้ายไปก็จะลำบากเนาะ
มันก็ลำบากเหมือนกันเนาะอืม
ก็ และอีกอย่างกลับไปตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรให้ทำ ถ้าจะทำก็คือ
ใช่
หน้าฝนหายไปก่อน
ตู้นี้เอา
เพราะเราต้องไป
จะเอาไปไว้บ้านก่อน
อืม
ลงทุนลงอะไรที่บ้านอ่ะเขาให้อะไรมันดีๆก่อน
เย็นตู้อะไรเอาไปไว้บ้าน
ใช่นั่นแล้ว
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้
ให้ทำตู้
ขอบคุณนะค
ก่อนเนาะ
ใช่
ขอบคุณนะครับ
ะขอบคุณ
ยายซอก็จะอยู่ไปก่อนนะสิ้น
ขอบคุณปาซอเด้อ
ข้าว
ปี
ปาซอ
จากปูนา
ฮะ
ที่มาพูดคุยด้วยเนาะขอบคุณปา
นั่นแหละ
ใช่ยายซอก็จะ
ซอ
นะคะ
เดินมาเดินมา
ครับ
เราหมายถึงว่า
เดินมาดูที่ว่าเขาทางโน้นมีอะไรกันเพราะทางโน้นไม่มีอะไรยายซอก็จะเดินมานี่
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับป้าซอด้วยนะครับผม และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับ
หลายวันแล้วยายซอไม่ได้เดินมาเพราะไม่มีใครอยู่
JC Channel ด้วยนะครับ
มาเฝ้าแม่ มาดูแลแม่
ไม่มีใครอยู่ก็เลยไม่ได้เดินมา
นะ รู้เรื่องค่ะ
วันนี้ก็เลยเดินมา
เดี๋ยวพ่อลงจากไลฟ์พ่อก็จะพาน้องเปี้ยไปกินข้าว
จ้าวันนี้ยายซอไปแล้วนะ
จ้ะขอบคุณนะคะขอบคุณยายซอมาก
ยายซอจะไปอาบน้ำก่อน
ๆเลยนะคะ
จ้า
พ่อต่อก็จะพาน้องเปี้ยไปกินข้าวลง
ที่ค่ะเราก็
จ้ามาก็จะมากินกับมา
จากไลฟ์ก่อน
จ้ะ
จะไป
แนี่นะคะ
เดี๋ยวตามไปครับป้าซอ
ผมนะส่วนตัวผมคิดกับแม่มาต่อยนะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุก
ว่า
ตามไปกินข้าวกับ
คอมเมนต์นะคะ
ให้น้องอยู่ก่อน
ป้าซอเนาะ
นี่นะคะป้าสอก็มาคุยถึงเรื่อง
ป้าซออะไร
นี่แหละค่ะ คิดถึงน้องๆนะคะ
เออ
อยู่ด้วยกันนี่แหละนะเนาะ ก็เลย
เปรี้ยวน้องเปรี้ยวไม่ไปส่งป้าซอเลยลูก
ยังรักษาเขาอยู่เนาะ
ว่าเรามี
เปรี้ยวเอ้ย
น้องสวยออกนะคะ
เราจะทำตัวไหน
จ้า ขอบคุณนะคะ ลูกชนนะคะ ขอบคุณนะคะ น้องชื่อเพราะด้วยนะรวงข้าวค่ะ ขอบคุณค่ะคุณศรีไพรนะคะ แม่บุญถินตอนนี้อายุเท่าไหร่จ๊ะ
มาแบบว่าพี่ตกใจเลย
52ค่ะ แม่ถิน52แล้วนะคะ
ส
อายุเยอะแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะเป็นยายแล้วนะคะ ขอบคุณคุณลูกชนนะคะ
ท่าน
มากล้าปะทะคารม
มันวางเว มัน
กะบูนาลา <laughs> ค่ะ
ไม่เหมือนแต่ก่อนเนาะ ว้าเว
ใช่ค่ะ ปะทะแบบไม่ยอมด้วยค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะคุณศรีไพร สวัสดีค่ะ คุณศรีไพร เงียบเหงา งอนนะ
เวลา
หงอยนะคะ กกกอกตอนนี้แม่ถินจ้า
เฮฮากันอยู่
ก็สงสารป้าซอเหมือนกันเนาะ ไม่ได้ขายของนะคะ
มันถูก
ชนเดี๋ยวค่อยไปดู ย้อนค่ะ
นอนไม่หลับเลยนะเมื่อคืน
<laughs> ขอบคุณนะคะ สวัสดีและขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ทุกไลค์ทุกคำทักทายนะคะให้กำลังใจ
ไม่จะทำอะไร
ที่มอบให้แม่บุญถินกกอก ขอบคุณค่ะจ้ารวงข้าว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะแม่ถิน แวะมากดไลค์ ดูโฆษณาให้แล้วเผื่อจะได้มีรายได้กับเขาค่ะ ขอบคุณค่ะ ชนดูเขาทะเลาะ <laughs>
คุณสุขคุณเปี้ยครับ
กันนะคะ
ไลค์ให้แล้วนะแอน
สักพักแล้วจ้า แต่ชนไม่เม้นนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณเจนจิรา ขอบคุณนะคะ
ประกอบ
คุณปู่ไตปู่ไตเนาะ
ครับแล้วก็
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
คุณสุกัญญา
ขอบคุณเช่นกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
ถ่าย
อยู่กับนมเปรี้ยวไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ไป
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่บุญถินกกอกด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ